สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังที่ฟังจากทางสถานีวิทยุจุฬาและท่านผู้ชมที่ชมจากทาง Facebook และ YouTube cu radio Channel ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบตัวเราค่ะ รายการนี้สนับสนุนโดย ศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมีท่านอาจารย์ทวีวงศ์ศรีบุรี และดิฉันสุชนา ชวนิชย์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ค่ะ ก็ช่วงที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่าเราก็นอกจากเรื่องโควิดแล้วนะคะ เราก็จะมีในเรื่องของ PM 2.5 นะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่สถานการณ์ตอนนี้โควิดอาจจะแซงหน้าไปนิดนึงนะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยว่าเอ๊ะจริงๆอ่ะโอ้โหกี่ปีมาแล้วเนี่ยเราก็ยังมีปัญหาเรื่อง PM 2.5 แล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันเราจะสามารถที่จะแก้ไขอะไรได้หรือเปล่า หรือเราก็ยังต้องทนอย่างนี้ไปอีกหลายๆปี วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ดรศิริมา ปัญญาเมธีกุล ท่านอาจารย์ตอนนี้เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อ
ค่ะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ แหมก็เออน่าเสียดายจริงๆอ่ะพอดีช่วงนี้ที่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 เราคุยกันเป็นช่วงโควิด ไม่นั้นก็จะเชิญอาจารย์มามาออกในในสตูดิโอกับเราอะนะคะ ค่ะ อาจารย์ขาก่อนอื่นก็อยากที่จะเรียนถามอาจารย์อีกครั้งหนึ่งคือหลายๆท่านท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็อาจจะคือได้ยินมาบ่อยแล้วแต่อยากที่ให้อาจารย์อาจารย์
ค่ะ
จะจะพูดอีกครั้งหนึ่งว่าจริงๆปัญหาฝุ่น PM 2.5 มันมีต้นเหตุมาจากอะไรคะอาจารย์คะ
ค่ะ จริงๆเราคุ้นเคยกับคำว่า PM 2.5 ในทุกสื่อสัก สองสาม ปีเนาะ
ใช่ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมานะคะว่าปัญหามลพิษจริงๆตัวนี้ปัญหา PM 2.5 เนี่ยเรื้อรังมานานนะคะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยด้วยข้อจำกัดของเทคโนโลยีการตรวจวัด
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีบริบทของตัวกฎหมายกำกับ ก็ทำให้เราไม่ค่อยทราบถึงความรุนแรง
อืม
แต่พอมีการเพิ่มขึ้นนะคะของการใช้เซ็นเซอร์เพื่อการตรวจวัดมลพิษอย่างง่ายเนี่ยรวมถึงการผลักดันจากภาคประชาชนเนี่ยตัว PM 2.5 ก็เลยเป็นที่รับรู้รับทราบในสังคมมากขึ้น
ค่ะ
ทีนี้จากคำถามที่ว่าตัวต้นเหตุมันมีมาจากอะไรบ้างเนี่ยเราเข้าใจว่าถ้าเป็นแฟนรายการรอบตัวเราน่าจะทราบสาเหตุนะคะ
อืม
ในที่ติดตามรายการเนาะคะว่ามีเอ่อตัว PM 2.5 เนี่ยมีสาเหตุมาจากตรงไหนอย่างไรบ้าง คือจริงๆในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะ
อืม
แล้วก็หลักๆเนี่ยก็ขอเป็นสั้นๆละกันนะคะ ว่าอย่างเช่นภาคเหนือมาจากหมอกฝุ่นควันข้ามพรมแดนหรือไฟป่าเนาะ
อืม
กทมก็มาจากการจราจรหนาแน่นหรือการเผาในที่โล่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆอาจารย์กำลังจะบอกว่าจริงๆแต่ละที่มันก็มีสาเหตุที่ทำให้เกิด PM 2.5 ต่างกันใช่ไหมคะอย่างของของที่เชียงใหม่ก็คือส่วนใหญ่มันจะเกิดจากการเผาป่าเหรอคะอาจารย์
ถูกต้องค่ะ ก็มีส่วนนะคะ แล้วก็เป็นในลักษณะของตัวหมอกฝุ่นควันข้ามพรมแดนค่ะ
อืมพระพรมแดนจากประเทศเพื่อนบ้านเรา
จริงๆในค่ะ จากประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
โอ้อย่างนี้อาจารย์เราเราไม่สามารถที่จะดันให้มันกลับไปได้เนาะมันไม่มีเทคโนโลยีอะไรที่ดันมันกลับไปเนาะอาจารย์
ไม่มีค่ะ แต่จริงๆตัวนี้เนี่ยแนวทางการแก้ไขอย่างที่เรียก
อืม
เอ่อ ทางผู้ดำเนินรายการพูดในตอนต้นนะคะ ที่เราคุยกันว่า เอ่อ เราจะมีแนวทางแก้ไขหรือวิธีที่เหมาะสมอย่างไรนะคะ ใน ในแต่ละพื้นที่ เพราะมันแตกต่างกันนะคะสาเหตุเนี่ยแตกต่างกัน
อืมอืม
การแก้ไขเนี่ยก็ต้องแก้จากต้นเหตุ แต่ว่าขออนุญาตให้ความเห็นแบบนี้นะคะว่า คือการแก้ไขปัญหาเนี้ย อย่าแก้ไขปัญหาแบบไฟไหม้ฟางค่ะ คือต้องเข้าใจถึงสาเหตุ
อืม
แล้วก็แก้ปัญหาแบบบูรณาการ
ค่ะ
มีคำว่าบูรณาการ
อืม
ซึ่งรู้สึกเป็นคำสวยหรูเนาะ
ค่ะ
อีกคำที่ติดหูค่ะ เช่นเดียวกับ PM 2.5 แต่เราว่า ทุกคนคงเข้าใจความหมายของคำนี้ แต่ว่าทำอย่างไรเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากกว่าค่ะ
อาใช่อาจารย์จะจะเปิ้ลชอบมากเลยค่ะบูรณาการเพราะอะไรจริงๆอะเราบางทีมีกฎเกณฑ์มีกฎอะไรออกมาดีเนาะแต่แบบมันไม่บริการไม่เชื่อมกันหรือออกมาเป็นแบบว่าแค่ชิ้นๆส่วนๆอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้มีภาพรวมออกมาจริงมันก็ไม่ได้แก้ไขอะไรเลยใช่ไหมคะอาจารย์ขา
ใช่ค่ะ จริงๆ ถ้าตามหลักวิชาการเนอะ อย่างที่เราทำกันเนี่ย
อืม
คือบอกว่า เอ่อ ทุกคนก็บอก เออ แก้ที่ต้นเหตุสิ แก้ที่ต้นเหตุ คือฟังดูง่ายนะคะแล้วก็ได้ยินตลอดเวลา
อืม
เอ๊ะ แล้วทำไมมันยังแก้ไม่ได้ คือที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ แนวทางมาตรการเนี่ยมักเน้นเฉพาะวิ- มิติทางวิทยาศาสตร์ หรือวิศวกรรม จริงๆไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ คือเราก็เป็นวิศวกรรมวิศวกรเนาะ
อืมค่ะ
ทีนี้มันยังมีมิติอื่นค่ะอาจารย์ที่ต้องพิจารณาไปพร้อมกัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ สังคม เศรษฐกิจ แบบบูรณาการนะคะทีนี้
อืม
เราเลยอยากเสนอว่าการพิจารณาแก้ปัญหาแบบองค์รวมเนี่ยมันมีองค์ประกอบค่ะ ไอ้องค์รวมตัวเนี้ย
ค่ะ
เช่นประกอบไปด้วยอะไรนะคะ หนึ่ง คือผู้ได้รับผลกระทบ
อืม
สอง ผู้ที่สร้างปัญหาหรือต้นเหตุ สาม ผู้แก้ปัญหาค่ะ
ค่ะ
สี่ ผู้ทำให้ปัญหาคือการแก้ปัญหาเป็นได้จริง
อืม
ห้า เราต้องมีมาตรการในการเพิ่มแรงจูงใจ และหก
ค่ะ
คือในส่วนพวกเราเองที่เป็นอาจารย์ผู้ศึกษาวิจัยหาสาเหตุและมาตรการแก้ไข ยังต้องมีผู้กำหนดนโยบาย
อืม
สุดท้ายต้องมีภาคประชาชนอีกอะค่ะ
อา
ในการที่จะแก้ปัญหานี้ให้ได้จริงค่ะอาจารย์
ค่ะอาจารย์พูดถึงประชาชนคือจริงๆประชาชนต้องให้ความร่วมมือด้วยใช่ไหมคะไม่ใช่เราแค่ออกกฎเกณฑ์อะไรต่างๆแต่ถ้าประชาชนไม่ได้รับความรู้ไม่ให้ความร่วมมือมันก็อาจจะทำให้ไม่ได้ผลอย่างที่เราต้องการอันนี้หรือเปล่าคะที่อาจารย์กำลังหมายถึง
ถูกต้องค่ะ คือจริงๆภาคประชาชนเนี่ยเราว่าที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์ขอความร่วมมือต่างๆเนี่ย
อืม
ภาคประชาชนเนี่ยให้ให้เขาเรียกอะไรเราเราให้เราให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ และที่ถ้าจะสังเกตนะคะอาจารย์ที่ผ่านมาเนี่ยการผลักดันต่างๆ
ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องของ เอ คิว ไอ ดัชนีคุณภาพอากาศที่
อืม ค่ะ
ตอนนี้ทุกคนเราว่าประชาชนแทบทุกคนจะรู้จักกัน ก็เกิดจากภาคประชาชนที่ผลักดัน
อืม ค่ะ
ให้ PM 2.5 เนี่ยเป็นหนึ่งในการคำนวณ เอ คิว ไอ
อืม
หรือแม้กระทั่งตอนนี้ที่กำลังเป็นที่เอ่อเป็นกระแสนะคะในเรื่องของกฎหมายอากาศสะอาด
ค่ะ
นะคะว่าเราจะต้องมีการผลักดัน อันนี้ก็เกิดจากภาคประชาชน ถ้าอาจารย์เอ่อเคยได้ยินคำว่าเครือข่ายอากาศสะอาดนะคะ เครือข่ายอากาศสะอาดเนี่ยก็พยายามที่จะผลักดันกฎหมายอากาศสะอาด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ยก็อาจจะช่วยกันช่วยบูรณาการตรงนี้ได้ก็เอ่อเราในฐานะประชาชนเราสามารถใช้สิทธิพลเมืองนะคะร่วมกันลงชื่อเพื่อเสนอร่างกฎหมายนี้ได้ใน website ของ ไทยแลนด์แคน ดอท โอ อาร์ จี ค่ะอาจารย์
อ๋อ ช้า หลายท่านไม่ทราบนะคะ แต่จริงๆ ถ้าเราประชาชนจริงถือได้ว่าเป็น เป็นพลังอันหนึ่งที่สำคัญนะคะ ที่จะทำให้ เอ่อ มัน มันมี อะไรขับเคลื่อนออกมานะคะ ใช่
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะอีกอันหนึ่งที่เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงในเรื่องของมาตรการเพิ่มแรงจูงใจ เพื่อจะทำให้มัน ไอ้วิกฤตฝุ่น PM 2.5 นี่มัน มัน มันลดลง อาจารย์ยกตัวอย่างได้ไหมคะว่ามัน มันจะมีมาตรการอะไรที่เพิ่มแรงจูงใจให้ใครอะคะ
คือก่อนจะไปถึงมาตรการที่จะเพิ่มแรงจูงใจอะนะคะ
อืม
เรา เราอยากจะให้ ให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตรงนี้นิดนึงก่อนว่า ถ้าเราจะไม่แก้ปัญหาแบบไฟไหม้ฟาง
อืม
แล้วก็ต้องแก้ปัญหาแบบองค์รวมเนี่ย เรายังจะต้องมี
อืม
มีตัว catalyst หรือตัวเร่งนะคะอีก
ค่ะ
สองสาม ข้อนะคะที่จะช่วยให้การแก้ปัญหาเนี้ยได้
อาค่ะ
ได้ครบถูกต้องนะคะอย่างแรกก็คือความจริงใจค่ะ
อืม
ในการแก้ปัญหา
อา โอเคจริงใจจากผู้เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐภาคเอกชน
ผู้เกี่ยวข้อง ใช่
<chuckles>
ใช่ค่ะ
อย่างนี้แสดงแอบถามอาจารย์
แล้วก็
ตอนนี้ยังไม่จริงใจเหรอคะ
ค่ะ
อาจารย์ <laughs>
คือต้อง ต้องให้มัน เอ่อ เขาเรียกอะไรดี ให้มันเน้นให้มัน concentrate มากกว่านี้
อืม ค่ะ
เพราะอย่างที่ผ่านมานะคะ จริงๆเดือนนี้เดือนเมษาเนี่ยดีเลยค่ะ เดือนเมษาเนี่ยเรามีวันอนามัยโลกค่ะอาจารย์ เจ็ด เมษาที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
พรุ่งนี้มีวันคุ้ม คุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษา
อืม
นี่ยังไม่รวมวันอนามัยสิ่งแวดล้อมไทย วันสิ่งแวดล้อมโลก
อืม
คือเรามีวันเหล่านี้ขึ้นมาเพื่ออะไรคะ เพื่อเน้นย้ำว่าเราต้องตระหนักถึงสุขภาพและสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญ
ค่ะ
ซึ่งก็จะโยงไปถึงตัวเร่งข้อที่สองค่ะอาจารย์
อืม
คือความตระหนักว่า การทำให้อากาศสะอาดเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องช่วยกัน
อืม
คือเราตอนนี้เราต้องตระหนักว่าปัจจุบันอากาศที่เราหายใจอยู่เนี่ยเราถ้าเราปนเปื้อนทำให้มันสกปรกมากเนี่ยเรากำลังทำลายอนาคตของตัวเอง และเด็กๆที่ยังไม่เกิดนะคะ เพราะฉะนั้นการตระหนักว่าทุกคนต้องการและมีสิทธิ์หายใจอากาศสะอาดเนี่ยรวมถึงเราต้องการรักษาสิ่งแวดล้อมให้รุ่นหลานต่อรุ่นลูกหลานต่อไปค่ะอาจารย์ และที่สำคัญข้อสุดท้ายขอย้ำเป็นการลดความเหลื่อมล้ำค่ะอาจารย์
อืม
ถ้าเราแก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมโดยคำนึงถึงการสร้างโอกาส การสนับสนุน การเข้าถึงสิ่งต่างๆ เพื่อให้บุคคลเนี่ยมีศักยภาพในการรักษา แล้วก็ปกป้องสิ่งแวดล้อมได้อย่างเท่าเทียม ซึ่งเป็นการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเรามีตัวเร่งสามข้อนี้นะคะอาจารย์ เราอาจไม่จำเป็นต้องมีมาตรการแก้ไขที่ปลายเหตุ
ค่ะ อืม
เพราะกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยจะส่งเสริมให้อากาศสะอาดในที่สุดค่ะ
อืม ค่ะ อาจารย์คะ นี่เมื่อกี้อาจารย์พูดถึง อ่า เน้นเกี่ยวกับในการเหลื่อมล้ำทางสังคม อาจารย์ช่วยยกตัวอย่าง เอ่อ อืม ให้เห็นชัดๆอีกนิดนึงได้ไหมคะ เพราะว่าบางทีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอาจจะไม่แน่ใจ เอ๊ะ หมายความว่ายังไงคะ คือถ้าเกิดเราสามารถแก้ PM สองจุดห้า ได้ เหลื่อม เหลื่อมล้ำทางสังคมก็จะน้อยลง เพราะว่าคนก็จะสามารถยังไงต่อคะอาจารย์คะ
คือ คือการลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยคือเป็น อันนี้คือเป็นในลักษณะของว่าประชาชนเนี่ยตอนนี้เรา เรามีความไม่มีความเท่าเทียมในการเข้าถึงสิ่งต่างๆเนี่ยที่แตกต่างกัน
อาค่ะ
นั่นหมายถึงทำให้ อ่า ค่ะ นั่นหมายถึงให้การ การใช้ทรัพยากรต่างๆเนี่ยมีความไม่เท่าเทียม
อืม
ถ้าเรามี เอ่อ มีอาวุธ มี เอ่อ facility หรือมีอุปกรณ์ หรือมีการที่จะทำ
มีเงิน
มี
ใช่ไหมคะ พูดตรงๆเลย
อาจารย์ให้พูดตรงๆโอเค
พูดตรงๆเลยเงิน
มีเงินสำหรับบุคคลที่มันให้ทั่วถึงนะคะเพราะฉะนั้นในลักษณะของอย่างเช่น
ค่ะ
หลายคนบอกว่าพื้นที่ภาคเหนือ เอ่อ คนในชุมชนทำลายป่า ทำ
อืม
เผาป่าโน่นนี่นั่น แต่อย่าลืมว่าเขาจะทำทำลายพื้นที่ตรงนั้นทำไม ในเมื่อตรงนั้นน่ะก็เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร เป็นตลาดของเขานะคะ
ค่ะ
เขาอยู่มาอย่างนั้น เพราะฉะนั้นในลักษณะของการคำที่ว่าการลดความเหลื่อมล้ำคือเราต้องมีการสร้างอาชีพที่เหมาะสมให้กับเขา
อ
สร้างตลาดื
ม
ให้เหมาะสม การที่เขาจะมีหารายได้หรือการใช้ชีวิตอยู่อย่างเท่าเทียมกับคนด้านล่าง อันนี้ก็จะทำให้การทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่เกิดขึ้นหรือน้อยลง
ค่ะ
หรือเป็นไปในทิศทางที่มันเหมาะสมกับสภาพ แล้วก็ยังมีความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็คือคำว่าการลดความเหลื่อมล้ำที่เราพูดถึงค่ะอาจารย์
อ่า โอเค งั้นเคลียร์เลยค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ อันนี้อาจารย์ เอ่อ บอกว่าจริงๆอะ PM สองจุดห้า เมื่อกี้ตั้งแต่ต้นชั่วโมงอาจารย์บอก PM สองจุดห้า จริงๆมันมีมานานแล้ว แต่เพราะว่าเทคโนโลยีอะไรต่างๆ เราก็เลยเพิ่งเริ่มตื่นเต้นช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะอาจารย์ อย่างนี้แสดงว่าจริงๆช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาก่อนที่เราจะมีไอ้เครื่องเนี่ยพกก็ยังมีเลยนะคะพกคอยไปดูว่า พี เอ็ม เนี่ยเออมันมาแต่ละที่มันเท่าไหร่ อันนี้คือแสดงว่าเราเราได้รับไอ้ PM สองจุดห้า มาพอสมควรเอ่ออย่างนี้ในเรื่องของผลกระทบล่ะคะตอนนี้อาจารย์มันมันมันมีมัน เขาไม่ได้มีการศึกษามากน้อยแค่ไหนยังคะว่าผลกระทบต่อ ต่อร่างกายของเราเนี่ยจากการสะสมมานานเนี่ยมันมันสามารถทำให้เกิดอะไรได้บ้างคะ
ค่ะก่อนที่จะไปถึงตัวผลกระทบเนี่ยนะคะคือการศึกษาผลกระทบเนี่ย นักวิจัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางแพทย์ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็มีการศึกษากันอย่างต่อเนื่องรวมถึงได้รับทุนสนับสนุนจากไม่ว่าจะเป็นอววชสวทช
อืม อืม
ทั้งหลายที่ที่มี มีความเกี่ยวข้องกับงานเนี่ยนะคะก็มีการสนับสนุนงานวิจัยแล้วก็ดำเนินการอยู่แต่ทีนี้อย่างที่อาจารย์พูดถึงถามถึงว่าเอ้ยแล้วมันเกิดมานานแล้วมันสะสมมานานหรือไม่อย่างไรอันนี้คงต้องต้องขอย้อนไปนิดนึงว่าของเดิมที่มันสะสมเนี่ย
ค่ะ อืม
ตัว PM สองจุดห้า เนี่ยอย่าลืมว่าลักษณะของตัว particle อนุภาคเล็กๆนะคะ
ค่ะ
มันก็จะมีตัวอนุภาคใช่ไหมคะแล้วมีอะไรเกาะอยู่บนอนุภาคนั้นถ้าเป็นอนุภาคที่มันเกิดมาจากต้นตอที่เป็นการเผาไหม้เชื้อเพลิงที่ไม่สะอาดมันก็จะมีมลพิษตัวอื่นเกาะอยู่ใช่ไหมคะก็จะทำให้เกิดผลกระทบกันไปแต่นี่ถ้าเป็นการเผาไหม้ที่เกิดจากเชื้อเพลิงที่มันสะอาด
อืม ค่ะ
ก็อาจจะไม่มีมลพิษ
อื
หรือ
ม
ในลักษณะของตัวตัว เอ่อ PM สองจุดห้า ที่เกิดจากตัวอนุภาคที่ทำปฏิกิริยานะคะเป็นทุติยภูมิ เราเรียกว่าเป็น secondary PM สองจุดห้า
ค่ะ
มันก็จะมีผลกระทบในอีกรูปแบบหนึ่งเพราะฉะนั้น
อืม
ในลักษณะของรายละเอียดที่จะบอกว่าเอ้ยผลกระทบเนี่ยเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเนี่ยมันมีปัจจัยอีกหลายอย่างตั้งแต่ปัจจัยของตัวที่มาของแหล่งกำเนิดนะคะแล้วก็ผู้รับผลกระทบเองเนี่ยมีอายุ
อืม
ที่แตกต่างกันก็จะได้ได้การ มีผลกระทบที่ต่างกันระยะเวลาที่สะสมของมลพิษต่างกันก็จะส่งผลให้เกิด ปัจจัยต่างกัน
อืม
หรือความแข็งแรงเนาะถ้า คนหนุ่มสาว คนที่เปราะบางกลุ่มคนเปราะบางอย่างเช่นเด็กเล็ก ผู้สูงอายุนะคะหรือว่าผู้สตรีมีครรภ์ก็จะทำให้เขาเนี่ยได้รับผลกระทบที่มากน้อยต่างกันค่ะยังต้องดูปัจจัยประกอบด้วยค่ะอาจารย์
อืมมันมีหลายๆปัจจัยประกอบอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะอาจารย์ขา
ค่ะ
จริงๆช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงโควิด เราก็ยังมีปัญหา PM สองจุดห้า ใช่ไหมคะแต่ดูเหมือน PM สองจุดห้า ตอนนี้นี่เราไม่ค่อยได้ฟังข่าวเลยมีแต่ช่วงโคมีแต่ข่าวโควิดทั้งนั้นแต่เราก็ยังมีอยู่ใช่ไหมคะปัญหาตอนนี้ค่ะ ช่วง
ใช่ค่ะ ก็คือมันก็ยังยังเป็นเป็นเอ่อคือปกติเนี่ยค่า
อืม
PM สองจุดห้า ในบรรยากาศมันก็มีอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าเป็นระดับที่เรายังไม่เห็นว่าถูกได้รับการแจ้งเตือนจากหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง
อืม อื
เพราะ
ม
เอ่อมันยังอยู่ภายใต้ค่าฐาน
อืม
ที่ได้ถูกกำหนดโดยกฎหมายของประเทศไทยนะคะ ขอย้ำว่าเป็นกฎหมายของประเทศไทยก็จะมีค่าค่าหนึ่งเนาะเออค่ะ
ค่ะ อืม แต่อันนี้แสดงว่า
ก็เลยดูซาซาไป
กฎหมายของประเทศไทยของเรานี่เอ่อเอางี้ค่ะมาตรฐานของเรานี่เขาเรียกว่าอะไรคะเอ่อเท่าเท่าเทียมกับเท่าเท่าที่อื่นไหมอาจารย์ คือบางทีแต่ละประเทศอ๋ออย่างที่เปิ้ลเข้าใจถูกต้องนะคะเขาก็จะมีค่ามาตรฐานของเขานะคะแต่ว่าบางทีค่ามาตรฐานของเราอาจจะสูงกว่าของที่อื่นด้วยหรือเปล่าหรือว่าอาจจะต่ำซึ่งต่ำมันก็จะดีเนาะหรือเปล่าคะ <laughs> อันนี้
ค่ะคือค่ามาตรฐานถ้าเป็นตัวเลขต่ำๆก็จะดีนะคะ
อืม
ค่ามาตรฐานเนี่ยก็มีอยู่หลายระดับนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่ากฎหมายของแต่ละประเทศที่เขามองนะคะว่าเขาจะมองเรื่องเศรษฐกิจสังคมสุขภาพเอาอะไรเอาอะไรนำ
อืม อืม อืม
อย่างที่เมื่อกี้เรียนในตอนต้นเนี่ย ถ้าเรามองว่าคือเรื่องนี้เป็นเรื่องต้องย้ำว่าเอาสุขภาพมาก่อน นั่นหมายถึงเราก็ต้องการตัวเลขที่ต่ำๆเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็พยายามผลักดันนะคะที่จะปรับค่ากฎหมายนะคะ ตัวค่ามาตรฐานเนี่ยให้ลดต่ำลงจากเดิมนะคะ
อืม
ให้ลดลงไปอีกนะคะ ก็ก็ต้องผลักดันกันต่อไปค่ะอาจารย์
ค่ะอาจารย์เมื่อกี้เปิ้ลได้เกริ่นถึงเรื่องโควิดนิดนึงอาจารย์คิดว่าสถานการณ์โควิดมันจะช่วยทำให้ PM สองจุดห้า ของเราลดลงกว่าปกติไหมคะเพราะว่าตอนนี้ก็เราก็ต้อง work from home เนาะ การขับขี่อะไรการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่างๆอาจารย์อาจารย์คิดว่ามันมีส่วนช่วยไหมหรือว่าบางคนอาจจะมองกลับข้างว่าเออโควิดนี่มันยิ่งทำให้พูดถึงในเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมคนยิ่งไม่สนใจใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ก็ คือก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะ แต่ว่าก็ไม่อยากจะเป็นถือว่าเป็นข้อดี
ค่ะ
<chuckles> แต่ว่าในลักษณะของถ้าในกทมนะคะ ในพื้นเราขอใช้คำว่าพื้นที่เมืองละกันนะคะบริบทของความเป็นเมืองที่มีความแออัดของการจราจรนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะของต้นเหตุที่ทำให้เกิดตัวปัญหามลพิษอากาศหรือ
อืม
PM สองจุดห้า ในใน มิติที่เรากำลังพูดถึงนะคะ
อืม
ก็พอเรา work from home นะคะ ก็จากการเก็บตัวอย่างแล้วก็เก็บค่าคุณภาพอากาศนะคะ ที่คณะวิศวะจุฬาก็จะเห็นได้ชัดค่ะว่าพอการจราจรที่เบาบางลงเนี่ย
อืม
ค่าของตัว PM สองจุดห้า ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
อืม
แล้วก็สอดคล้องกันไปกับปริมาณของการจราจรนะคะ
ค่ะ
ในตั้งแต่ช่วงช่วงปีที่แล้วเนาะแล้วก็มาจนถึงปีนี้
อืม
อันนี้ก็เห็นเห็นได้ชัดค่ะ อันนี้เป็นในบริบทของสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ที่ทำให้เกิดตัว PM สองจุดห้า คือเรื่องจากการจราจรนะคะค่ะ
อืมโอเคค่ะอาจารย์ค่ะเอ่อเอ่ออาจารย์ก็ทำเอ่อเกี่ยวกับเอ่อวิศวกรรมเอ่อสิ่งแวดล้อมในแง่ของเอ่อเอ่อ วิศวกรเนี่ยค่ะเอ่อก็เกี่ยวกับในเรื่องของการประดมประดิษฐ์อะไรต่างๆจริงๆณณ ณ ปัจจุบันเปิ้ลจะเห็นว่ามันมีเครื่องไม้เครื่องมือมากเลย และอาจารย์ก็ได้เกริ่นมาตอนต้นชั่วโมงแล้วว่าที่จะช่วยในการที่ทำให้แบบว่า PM สองจุดห้า ลดลงนะคะเอ่อมีอาจารย์คิดว่าณปัจจุบันมันมีนวัตกรรมอะไรอีกไหมที่เราควรที่จะทำหรือทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
ก็ถ้าพูดถึงนวัตกรรมนะคะ เราว่าในลักษณะของประเทศไทยเนี่ยเรา
ค่ะ
เรายังเน้นย้ำตัวปัจจัยเร่งสามข้อที่เมื่อกี้ที่พูดถึงอะค่ะว่าสังคมไทยเนี่ยยังต้องการนวัตกรรมที่สร้างกระบวนการคิดที่ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็เข้าใจสาเหตุของปัญหาให้ถ่องแท้ค่ะ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่แก้ปัญหาแบบไฟไหม้ฟาง คือถ้ามีความถูกต้อง มีความเข้าใจที่ถูกต้องอะนะคะ
อืม
ไอ้นวัตกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาฝุ่นควันหรือปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ย ก็จะเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีประสิทธิผลค่ะอาจารย์
อืมก็คืออาจารย์เน้นว่าถ้ามีนวัตกรรมอะไรคือไปเอาการแก้ที่ต้นทางมากกว่าดีกว่าปลายทางที่ว่าบางทีเราแบบว่าเอาแบบว่าสเปรย์ไปฉีดถนนอันสเปรย์ฉีดห้องเพื่อให้ลง
ถูก
PM สองจุดห้า ลงอันนั้นคือแก้ปลายทางใช่ไหมคะแต่จริงๆอาจารย์กำลังบอกว่า
ใช่ค่ะมันเป็นแก้ไขที่ปลายทางใช่
ต้นทางน่าจะ work กว่าทำยังไงให้มันปล่อยน้อยลงอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะอาจารย์
อืมโอเคค่ะแล้วก็เอ่อณขณะนี้เนี่ยเอ่อเราก็ยังมี PM สองจุดห้า อยู่เนาะแต่ดูเหมือนคนจะลดความสนใจน้อยลงอาจารย์อยากจะฝากเอ่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านอะไรบ้างไหมคะเกี่ยวกับในเรื่องของเอ่อวิกฤต PM สองจุดห้า ซึ่งแน่นอนเดี๋ยวตอนเพราะว่ามันเป็นวัฏจักรของมันเนาะเดี๋ยวเอ่อพอไปปลายปีต้นต้นปีหน้าก็จะมีขึ้นอีกอาจารย์อาจารย์มีอะไรจะจะฝากเอ่อกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านบ้างไหมคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ ก็คือเราก็คงฝากว่าให้ทุกคนตระหนักร่วมนะคะ ของสิทธิ์ในการที่เรา เอ่อ มีสิทธิ์หายใจอากาศสะอาด
อืมค่ะ
นะคะ เราก็คงภาคประชาชนอย่างที่บอกแหละว่าเรา เราภาคประชาชนเนี่ยให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ ก็อาจจะเสริมในส่วนของภาครัฐ ก็คงเป็นกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติงานนะคะ ว่าตัวฝุ่นควันเนี่ยถูกประกาศเป็นวาระแห่งชาตินะคะ
อืม
ระบบระดับปฏิบัติงานเนี่ยเขาเราขอใช้คำว่าอะไรเดียมีความโกลาหลในการทำงานทุกหน่วย
อาค่ะ
ทุกทุกเลเวลเลยนะคะ
อืม
ทั้งการทำงานหน้างาน การสื่อสาร การเอางานที่เขาทำมาตรการต่างๆที่ถูกกำหนดไปแล้วมาปฏิบัติ แล้วยังต้องมาแปลงสารเหล่านั้นให้กับประชาชนแบบง่ายๆอีก
อืม
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ ในส่วนตัวเราเองในฐานะที่เป็นทั้งประชาชน วิศวกร เขาเป็นอาจารย์ในคณะวิศวะนะคะ
ค่ะ
เราก็คงต้องให้ความร่วมมือในในบทบาทต่างๆ เพื่อลดปัญหานี้อย่างเต็มที่ เพราะว่าเราเปลี่ยนแปลงอดีตไม่ได้แล้วเนาะ แล้วก็คงอยากจะให้ช่วยกันทำปัจจุบันแล้วสร้างอนาคตที่มีอากาศสะอาดได้ค่ะ
ค่ะ โอเคแหมก็ต้องกราบกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะก็น่าเสียดายเวลาก็หมดลงแล้วพวกเราทั้งสองคนก็คงต้องขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะและพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ